คาถามหาลาภ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ละชะตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง สำหรับในเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ ราศีที่มีโอกาสได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่ อันดับที่ 1 ได้แก่ ราศีกันย์ ซึ่งจะเป็นราศีที่ในช่วงเวลานี้จะมีโชคลาภที่ดี จะมีโอกาสมีโชค มีลาภ ได้โชค ได้ลาภจะเป็นราศีที่เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย จะได้รับเงินรางวัลของรางวัลตามที่ปรารถนา มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงเกียรติยศ ส่งผลทำให้กินดีอยู่ดีท่องเที่ยวได้ตามใจ ไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรค สิ่งต่างๆจะราบรื่นเรียบร้อยและหากไม่มีเวรมีกรรมมาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขวางกั้น บุญกุศล กุศลกรรมที่ได้กระทำที่ได้สะสม ช่วยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระเวลาที่เหมาะสมสมควร ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่นอกจากนี้ในส่วนของการเสี่ยงโชคนั้นนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภตามที่คาดหวัง ตามที่ปรารถนา ตามที่ต้องการ ตามวาสนาของแต่ละคน และในช่วงเวลานี้นะครับ เพื่อเป็นการสร้างบุญ สร้างกุศล เพิ่มโชค เพิ่มลาภ เพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆ ให้มากขึ้น เพิ่มขึ้นแนะนำให้บริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อสร้างตึกอาคารสำนักงานใช้ในการดูแลพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธเจ็บป่วย หรือเพื่อใช้ในการซื้อเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องมือเครื่องใช้ สิ่งของต่างๆที่จำเป็นที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมี อะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันไม่เกิดความคลาดเคลื่อนก็ขออนุญาตทำความเข้าใจในเรื่องของโชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคใหญ่ลาภใหญ่โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆโชคลาภแบบไม่คาดหวังไม่คาดฝันไม่ตั้งใจหรือจะเป็นโชคลาภแบบใดๆก็ตามนอกจากจะมีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองสิ่งของมีค่ามีราคาแล้วยังหมายถึงสิ่งดีๆคนดีๆเรื่องดีๆสถานการณ์ที่ดีโอกาสที่ดีและรวมไปถึงชื่อเสียงเกียรติยศการเคารพนับถือการเป็นที่รู้จักเป็นที่ยกย่องเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นๆความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานความก้าวหน้าการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นลึกซึ้งขึ้นการมีสุขภาพร่างกายที่ดีที่แข็งแรงการมีมิตรภาพที่ดีมีมิตรภาพใหม่ๆการได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนส่งเสริมดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูการได้รับความรักความเมตตาความกรุณาได้รับความห่วงใยการใส่ใจความรู้สึกดีๆจากผู้อื่นการประสบผลสำเร็จได้รับความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีได้รับของขวัญของรางวัลเงินรางวัลต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นกับตนเองก็ดีเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักคู่รักเกิดขึ้นกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ดีเกิดขึ้นกับคนโดยรอบตัวรอบกายก็ดีถ้าหากสิ่งเหล่านั้นส่งผลทำให้เรามีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจอิ่มเอมใจมีอารมณ์ที่ดีมีความรู้สึกที่ดีก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภได้โชคได้ลาภอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นนะครับแนะนำว่าอย่ามัวแต่หมกมุ่นลุ่มหลงวนเวียนอยู่แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคในเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียวเพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียและอาจทำให้เราพลาดโอกาสมองไม่เห็นโอกาสสูญเสียโอกาสที่ดีสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่อยู่รอบตัวรอบกายเราไปโดยไม่รู้ตัวนะครับที่สำคัญนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่10แต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังแสนหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โต หวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมาย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชค มีลาภอยากที่จะดวงดี หรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้ว อยากได้มากขึ้น เพิ่มขึ้น อยากได้อีก ก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอ ต้องรู้จักการให้ รู้จักการแบ่งปัน ยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามาก ย่อมมีโอกาสมากขึ้น เพิ่มขึ้น ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แต่ถ้ายิ่งหวง ยิ่งงก ยิ่งโลภก็จะยิ่งอด การทำบุญทำกุศลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าต้องการผลไม้ที่หอมหวานสุกงอม ก็จะต้องรีบทำ เริ่มต้นให้ไว ทำอย่างจริงจัง รดน้ำ ดูแล ใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดี ทำอย่างสม่ำเสมอ ให้ต้นไม้เจริญเติบโต งอกเงย ออกดอกออกผลดังนั้นนะครับ จะต้องใช้เวลา ต้องรอคอยเวลา ไม่สามารถทำให้เกิดผล ทำให้มีผลขึ้นมาทันทีทันใด ตามที่ตนต้องการได้ขอให้ทำความดี ทำบุญ ทำกุศลให้มาก ทำโดยไม่ต้องหวังผล สะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา ถึงโอกาส ถึงวาระของมัน เทพเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางได้ ความดี สิ่งดี บุญกุศลที่มี คุณงามความดีที่ได้ทำเอาไว้ ก็ย่อมจะส่งผลให้ได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน